สำหรับคนที่ต้องการฝึกพลังจิตตัวเองให้แกร่งกล้าในการใช้ชีวิตให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะ จะมี ห้า วิธีในการฝึกกำลังสติเบื้องต้นด้วยเราเริ่มจากเวลาสั้นๆ ห้า นาทีก่อน แล้วก็ สิบ นาทีทำทุกวันอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นนิสัยประจำวันของเรา ข้อหนึ่ง หาที่เงียบสงบเพื่อนั่งลงในท่าที่สบายตามรู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเอง ทุกครั้งที่อยู่ว่างๆให้หลับตาหรือเปิดตาโฟกัสเพียงหนึ่งจุดเพื่อฝึกสังเกตความรู้สึกตัวเองก่อนนะคะ แล้วข้อสองค่ะ ขณะที่ทำอยู่แบบนั้น ถ้าเราเผลอไปคิดก็แค่รู้และปล่อยเลยค่ะ นำความสนใจกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง ข้อสามค่ะ เริ่มฝึกรับรู้ความรู้สึกและอาการทางร่างกายของตัวเองอยู่เสมอในขณะที่นั่งสมาธิอยู่ ข้อสี่ค่ะ เมื่อความคิดมันเริ่มสงบ เราก็จะเริ่มสแกนหรือเดินจิตนะคะ เพื่อรับรู้อาการตั้งแต่กลางกระหม่อมศีรษะจรดปลายเท้า แล้วเราก็จะเห็นธรรมชาติของร่างกายของเรา ข้อห้าค่ะ ให้สังเกตปฏิกิริยาและอาการตามจุดต่างๆของร่างกายสักระยะหนึ่ง แล้วค่อยๆถอยออกมาจากสมาธิช้าๆค่ะ